วันที่ 7 เมษายน 2566 นายอัศนี บูรณุปกรณ์ นายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่ มอบหมายให้ นายสุนทร ยามศิริ รองนายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่ ลงพื้นที่อำนวยการการจัดทำห้องปลอดฝุ่นในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลนครเชียงใหม่ เพื่อบรรเทาปัญหาทางสุขภาพสำหรับเด็กเล็กที่เป็นกลุ่มเปราะบาง ในช่วงเวลาที่สถานการณ์ค่าฝุ่นละอองขนาดเล็กในอากาศ PM 2.5 สูงเกินค่ามาตรฐาน ซึ่งเป็นการดำเนินการโดยได้รับความร่วมมือจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ทั้งนี้เทศบาลนครเชียงใหม่ได้จัดให้ภายในอาคารของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลนครเชียงใหม่ เป็นห้องปลอดฝุ่นทุกห้อง และได้สั่งงดการทำกิจกรรมกลางแจ้งทุกชนิด ตามประกาศจังหวัดเชียงใหม่ เรื่องมาตรการป้องกันและลดผลกระทบกรณีฝุ่นละอองเกินค่ามาตรฐานต่อเนื่อง